สวัสดีครับผมทดสอบสายตากันอีกคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะสำหรับท่านที่กำลัง อยากจะศึกษาทดสอบความรู้ในเรื่องของหลวงพ่อเงินนะครับ ผมเองก็ไม่ใช่เซียนนะครับเพียงแต่ว่าผมก็มีพระนะครับมีพระที่จะเอามาใช้ให้ดูนะครับเอามาศึกษา ไหนๆก็เอาเราศึกษาอยู่แล้วนะครับก็แบ่งปันให้เพื่อนๆหรือพี่ๆที่กำลังศึกษาพร้อมกันเนี่ย ก็มาทายกันดูนะครับเผื่อว่าทัศนคติของผมที่ผมเคยเรียนมาเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ท่านไหนที่มีมุมมอง นะครับมีมุมมองเกี่ยวกับพระองค์นี้เห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเพราะว่า ปัจจุบันผมฟันธงเลยนะครับว่าไม่มีใครเกิดทันหรือรับพระองค์นี้มาจากหลวงพ่อเงิน และที่สำคัญก็คือ ไม่มีใครนะครับจะการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับเกิดจาก การเล่ามุขปาฐะคือเล่าสืบต่อกันมานะครับ และก็อ้างตามตำรานะนั่นก็คือส่วนมากนะครับแต่ว่าปัจจุบันเราใช้หลักในการวิเคราะห์เข้ามาช่วยนะครับเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือการผลิตต่างๆ เราสามารถที่จะพิสูจน์อะไรได้อีกเยอะนะครับ ดังนั้นการที่เราจะไปยึดติดแบบเดิมๆ มันก็ได้นะครับแต่ว่า เราจะไปใช้โนเกียมันรุ่น สามสามหนึ่งศูนย์ไหมครับหรือจะมาใช้ iPhone สิบสี่ iPhone ปัจจุบันเนี่ย ก็แล้วแต่เรานะครับอันไหนที่มันทำความ สะดวกแล้วก็ให้เราสบายก็ ใช้ตัวนั้นได้เลยนะครับ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผมบอกไว้เลยว่า ทีเด็ดก็คือ จะบอกว่าแท้ก็ได้จะบอกว่าเก๊ก็ได้อ่าห้าสิบห้าสิบเลยนะครับ ห้าสิบห้าสิบเลยถ้าไปอยู่ในมือบางคนนะครับที่นะก็ตีว่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ถ้าไปอยู่ในบางคนก็ตีว่าเก๊ก็ได้เช่นกัน แต่ว่าที่ผมอยากจะเห็นก็คือ ท่านที่กำลังศึกษาเนี่ยมองดูนะครับแล้วก็ช่วยมองให้ดีๆนะครับผมจะขยายเนื้อให้ดู ที่สำคัญเนื้อองค์นี้นะครับมีลายตามุ้งด้วย นะครับมีลายตามุ้งขยายพันเท่านี่เห็นเป็นเหมือน เอ่อตัว ตัวผงชูรสนะครับวาง กองกันหมดเลยนะครับผม ค่อนข้างเลยจะเนื้อสวยงามนะครับ เนื้อแบบนี้นะครับเนื้อแบบนี้ ไม่ค่อยได้เจอ นะครับจะเจอก็คือจะเจอในพระที่มีการหล่อโบราณ นะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าแท้ไม่แท้นะครับผมเพียงแต่ว่าอยากจะให้เรามาดูกัน เราก็จะเห็นเม็ดเดือด นะครับมีเม็ดเดือดแล้วก็มีหลุมอากาศด้วย นะครับมีหลุมอากาศชัดเจนมากและที่สำคัญมีลูกตาด้วยนะครับองค์นี้มีลูกตาด้วยนะครับหวังอย่างยิ่งว่า เพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ